ใครฉีดโบแล้วคิ้วตก ต้องรีบมาฟังคลิปนี้เลยนะ นะครับ อันดับแรกนะ เราต้องแยกให้ออกก่อนเลยว่าคิ้วตกกับหนังตาตกไม่เหมือนกันนะ ถ้าหนังตาตกจะเป็นแบบนี้นะ อย่างนี้นะครับ คือหนังตาตกนะ อันนี้คือหนังตานะครับ ส่วนคิ้วตกคือแบบนี้ นะครับ คิ้วตกคือแบบนี้นะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องทำไมฉีดโบแล้วคิ้วตกนะครับ ส่วนฉีดแล้วหนังตาตกนะหมอเคย <laughs> ก่อนหมอหมอเคยพูดในคลิปก่อนๆนะครับ ให้ย้อนกลับไปดูนะ ทีนี้ ทำไมฉีดโบแล้ว ฉีดโบหน้าผากแล้ว คิ้วถึงตกนะ อันดับแรกเนี่ยมาดูก่อนว่าเวลาฉีดโบหน้าผากส่วนมากมันฉีดตรงไหนบ้างนะครับ ฉีดโบหน้าผากส่วนมากแล้วก็จะฉีดประมาณนี้นะ นะครับ ประมาณนี้ บางคนฉีดแถวเดียว หมอบางคนก็ฉีดสองแถวนะ แต่ส่วนมากหมอจะฉีดสองจะฉีดสองแถว เพื่อให้ยามันกระจายตัวให้ดีที่สุดนะครับนะยิ่งยิ่งกระจายตัวเยอะยิ่งดีนะครับ มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อเกือบทุกส่วนมันได้รับการมันได้รับโบท็อกซ์ทำให้มันไม่ค่อยหดตัวเมื่อไม่หดเมื่อมันไม่ค่อยหดตัว ริ้วรอยมันก็น้อยนะครับเนาะ ทีนี้ การที่ฉีดโบท็อกซ์แล้วเอเอคิ้วตกแบบนี้นะส่วนมากมันจะเกิดกับกับคนแก่ทำไมถึงเกิดกับคนแก่นะครับเพราะว่าคนแก่ กล้ามเนื้อ มันอ่อนแรงกว่าเมื่อก่อนนะครับนะกล้ามเนื้อของคนแก่เนี่ย กล้ามเนื้อบริเวณหน้าผากของคนแก่จะมีความอ่อนแรงมากกว่าวัยวัยหนุ่มสาวนะครับนะแล้วทีนี้เวลาคนแก่รอยมันจะเยอะใช่ไหมอ่าสมมติว่ารอยเป็นอย่างนี้นะนี่อย่างนี้เลยหนึ่ง สอง เนี่ยเออ คนแก่ส่วนมากอะรอยมันจะชัดกว่าคนวัยหนุ่มสาวนะครับนะเอ่อ เอ่อนอกจาก รอยชัดแล้วอะ รอยชัดกว่าแล้วอะกล้ามเนื้อมันยังไม่ค่อยมีแรงในการยกในการยกหน้าผากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่หมอหมอบางท่านที่ประสบการณ์ยังไม่เยอะนะเวลาเห็นเห็นเห็นรอยหน้าผากคนแก่เยอะๆอ่ะก็จะใส่ยาเยอะตามไปด้วยนะครับนะอย่างเช่นคนหนุ่มสาวปกติฉีดประมาณยี่สิบยูนิตใช่ไหมเวลาเจอคนแก่เนี่ยบางคนเห็นรอยเยอะก็เลยอัดไป ยี่สิบห้าอย่างเช่นว่าอัดไปยี่สิบห้ายูนิตนะครับเนาะแต่ความจริงแล้วน่ะในคนแก่ไม่ควรเพิ่มปริมาณโบท็อกซ์ควรฉีดน้อยกว่าคนวัยหนุ่มสาวด้วยซ้ำไป เพราะว่าอะไรเพราะว่ากล้ามเนื้อ บริเวณหน้าผากของเขาอ่ะมันไม่ค่อยมีแรงอยู่แล้วยิ่งเราไปฉีดเยอะอ่ะ เออหน้าผากมันก็ยิ่งไม่มีแรงมันก็ยิ่งเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย ปกติเวลาตึงมันก็ตึงธรรมดาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเออแต่เวลาที่คนแก่ที่ที่ฉีดหน้าผากเยอะเกินไปอ่ะเออมันก็จะฉีดอย่างเงี้ย นะ อย่างนี้ นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือ นะเวลาจะฉีดนะคือคือหมอต้องต้องรู้ก่อนว่าเวลาคนไข้เปิดตาเปิดตาแบบไหนนะคนทั่วไปเวลาเปิดตาก็จะเปิดอย่างนี้นะสมมติหมอหลับตาก่อนนะเขาก็จะเปิดแต่หนังตา อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ เปิดแต่หนังตาแต่บางคน โดยนิสัยเขาแล้วเวลาเขาเปิดตาเขาไม่ได้เปิดเขาไม่ได้เปิดแต่หนังตาอย่างเดียวเขาเปิดอย่างนี้ อ่าเขายักคิ้วขึ้นด้วยนะครับเขายักคิ้วขึ้นด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเวลาฉีดโบไปแล้วอ่ะมันยักคิ้วขึ้นไม่ได้เขาก็รู้สึกว่า คิ้วเขาตก อย่างนี้เข้าใจไหมเอองั้นเราต้องมารู้ก่อนเลยว่า คนไข้ของของของเราอ่ะ ลักษณะการเปิดตามันเป็นยังไงไม่ใช่แค่มีโบแล้วจิ้ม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 ไปเลยแบบนี้ไม่ได้นะเห็นไหมแค่โบหน้าผากอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่ที่ละเอียดอ่อนนะต้องต้องคิดต้องคิดหลายขั้นตอนนะครับนะแล้วคนที่หนังตาตกส่วนคิ้วตกส่วนมากเนี่ย หน้าผากมันจะแคบ เมื่อหน้าผากเขาแคบนะ เวลาเขาเปิดตาน่ะเขาจะไม่เปิดแค่ แค่นี้นะเขาเปิดอย่างนี้ เขายักคิ้วเขายักคิ้วขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งยิ่งในคนที่ที่หน้าผากแคบต้องระวังเลยต้องฉีดต้องฉีดยาปริมาณน้อยกว่าปกติด้วยเพราะว่าการที่หน้าผากแคบหมายความว่าอะไรหมายความว่ากล้ามเนื้อของเขาก็จะน้อยกล้ามเนื้อบริเวณหน้าผากก็ก็อาจจะน้อยด้วยนะครับนะในบางคนนะเออแต่บางคนก็ถึงถึงหน้าผากแคบแต่แรงยกดีมันก็ไม่เป็นอะไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนแก่ คนแก่นะแล้วก็คนที่เวลาเปิดตาเนี่ยมีการอ่า อ่ายักคิ้วขึ้นด้วยอย่างเงี้ยเอ่อจะต้องระวังต้องต้องฉีดฉีดโบในปริมาณที่น้อยกว่ากว่าคนปกตินะครับแล้วก็คนในคนที่หน้าผากแคบด้วยนะครับนะอืมก็ถ้ามีใคร ที่แบบญาติแบบมีอายุสูงอายุแล้วอยากจะฉีดโบเนาะแล้วก็กลัวเรื่องคิ้วตก ตอนหลังฉีดก็มาปรึกษาหมอได้เนาะแล้วก็หมอก็ จะยินดีให้คำแนะนำ ทุกเคสเลยนะครับเนาะก็ยังไงก็ช่วยกดติดตามหมอด้วยนะครับเนาะแล้วก็ถ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจให้หมอด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายค่ะ